จากความเดิมตอนที่แล้วที่พระเอกถูกพิษอัคคีด้วยความรู้สึกผิดที่เขารอดจากสงครามเพียงคนเดียวพระเอกจึงหนีไป ด้านนางเอกฮ่องเต้สวรรค์ปกปิดเรื่องอาการบาดเจ็บของพระเอกด้วยความเป็นห่วงนางเอกจึงออกตามหาเขาตั้งใจจะไปที่โรงแพทย์สวรรค์ขณะเดียวกันพระเอกก็หาที่ไว้ชนให้ตนเองเนื่องจากรู้อยู่แล้วว่าถึงอย่างไรเขาก็คงไม่รอดเพื่อปกปิดไม่ให้ใครเห็นเขาพระเอกจึงร่ายมนต์กำบังกายในตอนนี้เขายืนอยู่บนหลังคาส่วนนางเอกกำลังวิ่งผ่านมาทางนี้พอดีทั้งสองคนสวนทางกันทันใดนั้นด้วยสายตาที่มองไม่เห็นพระเอกสะดุดตกลงมาจากหลังคาทำให้กระเบื้องหลังคาตกลงมาแตกนางเอกหยุดวิ่งและหันมามองแต่นางเอกเห็นเพียงเศษกระเบื้องที่แตกเป็นเศษละเอียดเท่านั้นนางเอกเรียกหาพระเอกด้วยใบหน้าเศร้าสร้อยรอคอยวันที่เขากลับมาแล้วนางจะยอมทำทุกอย่างตามที่เขาสั่งจากนั้นนางเอกก็วิ่งไปยังโรงแพทย์สวรรค์พระเอกจำเสียงของนางเอกได้แม้เขาไม่ได้ยินแต่ต้องทำใจไม่กล้าเปิดเผยตัวต่อนางวันหน้าหากเขาตายนางเอกจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ นางเอกมายังโรงแพทย์สวรรค์แต่ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าพร้อมกับได้รู้ข่าวว่าพระเอกลงไปโลกมนุษย์แล้วนางเอกอยากรู้ว่าพระเอกบาดเจ็บเป็นอะไรกันแน่จึงไปถามเปยเมืองเซียนจินเมื่อไปถึงกลับเห็นเซียนจินทุกข์ทรมานจากการถูกพิษร่ำร้องเรียกหาแต่ความตายเซียนรับใช้คนอื่นวิ่งไปหายาในตอนนี้เหลือเพียงนางเอกหวีโม่ที่อยู่ในสระบัวรีบกลายร่างเป็นคนแล้วมาหาเขา หวีโม่นึกถึงข้อความขอพรที่เซียนจินเขียนเอาไว้ในหอเทียนจี้ว่าก่อนตายเขาอยากเห็นหวีโม่กลายร่างเป็นคนแล้วเรียกเขาว่าอาจารย์แต่ในตอนนี้หวีโม่กลับรู้สึกว่าตนมาช้าไปเสียแล้วสภาพเซียนจินที่ร่ำร้องเรียกหาแต่ความตายทำให้เขาทำใจไม่ได้คิดจะใช้พลังลงมือสังหารเขาให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดเห็นดังนั้นนางเอกจึงห้ามไว้แล้วบอกว่านางจะยื้อเวลาให้พวกเขาได้ร่ำลากันนางเอกใช้พลังของตนเยียวยาให้เซียนจินไร้ความเจ็บปวดชั่วครู่เซียนจินถามว่าหวีโม่คือใครหวีโม่จึงบอกตัวตนของเขาเซียนจินดีใจมากปลาน้อยที่เขาเลี้ยงได้กลายเป็นคนเสียทีแต่พิษที่เซียนจินได้รับนั้นมีมากนักเพียงไม่นานเขาก็ดับขันจากไปหวีโม่จึงสละเกล็ดนิรันดร์ของเขาให้อยู่กับเซียนจินโดยมีนางเอกนั่งร่ำไห้อยู่ข้างๆร่างของตี้จินผู้กล้าทั้งหมดถูกนำไปฝังณป่าสุสานเทพนางเอกกับหวีโม่นั่งปรับทุกข์ด้วยกันนางปลอบโยนเขาที่เขาต้องสูญเสียอาจารย์ไปส่วนนางก็สูญเสียเจ้านายที่รับใช้มานานนางเอกใช้มนต์บันดาลให้ตำหนักแห่งนี้มีฝนตกเพื่อชะล้างหัวใจที่เจ็บปวด ผ่านไปหลายวันนางเอกยังคงรอคอยพระเอกกลับมา เซียนมัจฉาเห็นนางอุดอู้มัวแต่ทำงานแล้วไม่สดใสดังเช่นเมื่อก่อน จึงลากนางเอกมายังสระทิพย์ ฮ่องเต้สวรรค์จัดงานเลี้ยงฉลองชัยชนะสงคราม มีผู้เข้าร่วมงานมากมาย รวมถึงราชามังกรที่หอบของกำนันมาเป็นกระบุง เซียนมัจฉาบอกนางเอกว่า ของกำนันพวกนี้ล้นออกมาจากหอสมบัติแล้ว เดี๋ยวก็จะถูกนำไปลอยที่สายธารสวรรค์ ส่งไปยังทุกจวนเซียน ได้ยินดังนั้น นางเอกจึงคิดบางอย่างออก นางเอกจะลักลอบส่งเต่าน้อยไปโลกมนุษย์ โดยใส่ไว้ในของกำนันราชันมังกรที่ฮ่องเต้ต้องประทานให้ นอกจากนี้นางเอกยังเอาหนังสือเทียบเชิญเข้าร่วมงานการแสดงของนางให้หวีโม่ เพื่อให้วันนั้นสามารถกลายร่างเป็นคนได้ หวีโม่จึงกลับไปบำเพ็ญตนในสระบัว วันงานมาถึงทุกคนต่างชื่นชมละครที่นางเอกสร้างขึ้น หวีโม่ไม่มาร่วมงาน เพราะบำเพ็ญตนไม่สำเร็จ พระเอกก็เช่นกัน นางเอกมองหาพวกเขา จนละครจบฮ่องเต้กล่าวชื่นชมนางเอก แต่หัวเต๋อกลับโวยวายที่ฮ่องเต้กล้าจัดงานรื่นรมย์ ทั้งที่สวรรค์เพิ่งสูญเสียบุคคลสำคัญไปมากมาย ฮ่องเต้จึงลงโทษให้หัวเต๋อไปอยู่ตำหนักแทนเป่ยเหมิงเซียนจวิน ด้วยความโมโห หัวเต๋อปลดอาวุธแล้วไปทันที บรรยากาศในงานดูกระอักกระอ่วน นางเอกจึงเสนอตัวปรับบรรยากาศใหม่ พูดจาฉะฉานจนฮ่องเต้พอใจ ฮ่องเต้ให้ละครของนางเอกเป็นผู้ชนะ นางเอกจึงขอรางวัล เป็นการไปเผชิญด่านเคราะห์ที่โลกมนุษย์แทนพี่สาว ฮ่องเต้อนุญาต นอกจากนี้ยังขอว่าก่อนไปโลกมนุษย์ อยากจะคารวะพระเอกเป็นครั้งสุดท้าย ฮ่องเต้จึงบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระเอกในตอนนี้อยู่ที่ไหน หากยามใดที่พระเอกกลับมาจะให้เจอนางเอกแน่นอน ฮ่องเต้โกหกว่าพระเอกได้รับบาดเจ็บเพียงน้อยนิด นางเอกจึงสบายใจขึ้น ด้านพี่สาวนางเอกถูกผู้คุมหอสัทธรรมดูถูก เรื่องที่นางเอกจะลงไปเผชิญด่านเคราะห์แทน หลังงานจบพี่สาวนางเอกจึงโกรธนางเอกมาก นางวางท่าปั้นปึงใส่ นางเอกไม่รู้ว่าตนทำอะไรผิด เก็บความเสียใจเอาไว้ภายในใจ วันนี้มีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมาย หลายคนชื่นชมนางเอก แต่บุคคลที่สำคัญต่อชีวิตนางจริงๆ กลับไม่มีใครยินดีหรือมางานเลยสักคน เวลานี้นางเอกนั่งรออุ๋ยโม่บนหลังคาหอสมบัติ เพื่อปฏิบัติภารกิจส่งเต่าน้อยไปโลกมนุษย์ด้วยกัน นางนั่งรอเขาจนหลับ และฝันเห็นพระเอกเป็นผีมาตามรังควานนาง นางเอกตกใจสะดุ้งตื่น ปรากฏว่านางตกลงมาจากหลังคา มีทหารสวรรค์ใช้สายตาจ้องมอง ประหนึ่งว่านางเป็นขโมย จากนั้นนางเอกจึงบอกลาทหารสวรรค์ นางไม่เข้าใจว่าทำไมอุ๋ยโม่ถึงผิดนัดกับนาง ด้านอุ๋ยโม่หลังบำเพ็ญจนกลายร่างเป็นคนได้ เขารีบมาหานางเอกแต่กลับไม่เห็นแล้วว่านางอยู่ไหน นางเอกนั้นเดินทอดน่องมาจนถึงสุดพรมแดน เห็นมีร่างคนถูกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มัดร่างไว้ นางเอกคิดว่าเป็นไส้ศึกจึงเดินเข้าไปใกล้เขา แต่เมื่อเห็นหน้าชัดๆว่าคนคนนั้นคือพระเอก นางเอกร่ำไห้ออกมา พระเอกรู้ว่ามีคนมา แต่ไม่รู้ว่าคนผู้นั้นคือนางเอก เขาบอกให้กลับไป ที่นี่คือแดนหวงห้าม แต่นางเอกไม่กลับ และได้ใช้พลังเปลี่ยนเสียงตัวเองให้พระเอกจำนางไม่ได้ นางเอกจะเข้าไปแก้มัดให้เขา จากการที่ถูกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พันธนาการร่าง แต่พระเอกบอกไม่ต้อง โทษว่าตนเองคือคนบาปในสงคราม ตอนนี้ถูกพิษอัคคีเล่นงาน ไร้ยารักษา ยอมถูกต้นไม้มัดอยู่ที่นี่ นางเอกจึงถามว่าทำไมพระเอกถึงคิดเช่นนี้ เมื่อครู่ในงานเลี้ยงสาธิปฮ่องเต้ก็ชื่นชมเขา เมื่อได้ยินว่านางผู้นี้เข้าร่วมงานเลี้ยงสาธิป พระเอกจึงถามถึงนางเอกว่าการแสดงของนางเอกเป็นอย่างไรบ้าง นางเอกจึงรู้ว่าพระเอกยังไม่ลืมนาง และบอกเล่าถึงการแสดง จากนั้นบอกพระเอกว่านางยังพอจำเรื่องราวเกี่ยวกับบทละครได้ จึงจะแสดงให้เขาดู ด้านอุ๋ยโม่เข้าตามหานางเอกจนเจอ และได้ยินเสียงนางเอกคุยกับพระเอก อุ๋ยโม่ไม่กล้าเข้าไปหา แต่เขาก็ยังคงไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของพระเอกอยู่ดี อุ๋ยโม่เดินจากไปอย่างสิ้นหวัง หลังจากนางเอกแสดงจบ พระเอกได้ถามถึงเป่ยหมิงเซียนจวินว่าเขาก็ดับสูญไปแล้วใช่ไหม นางเอกตอบว่าใช่ ความเจ็บปวดรู้สึกผิดภายในใจ ทำให้พระเอกเอ่ยปากไล่นางเอกและอย่าได้กลับมาที่นี่อีก ก่อนจากไปนางเอกจึงบอกว่านางจะหาทางรักษาเขาให้ได้ หวีโม่นั้นเขากลับมานั่งดื่มสุราข้างสระบัว เห็นฉากประทับใจระหว่างราชามังกรกับลูกชาย และลูกสะใภ้ในอนาคตที่ถูกนำมาฝากเลี้ยงดู เหตุการณ์เช่นนี้ในชีวิตของเขาแล้วไม่เคยได้พบเจอ สำหรับหวีโม่คนที่สำคัญของเขาคืออาจารย์กับนางเอก ด้านนางเอกแอบลักลอบเข้าอารามเทพ เขียนคำขอพรขอให้พระเอกหายดี หวีโม่ก็มาหานางเอกที่หอหนังสือของเซียนมัจฉา เพราะคิดว่านางกลับมาแล้ว แต่เซียนมัจฉาบอกว่านางเอกไม่อยู่ เซียนมัจฉาดูออกว่าหวีโม่รักนางเอก หวีโม่จึงขอให้เซียนมัจฉาปกปิดเรื่องนี้ไว้ ไม่นานนางเอกก็กลับมา หวีโม่ขอโทษนางเอกที่ผิดนัด ทั้งสองคนจึงคืนดีกัน จากนั้นนางเอกเริ่มค้นหาหนังสือเกี่ยวกับพิษอัคคี วันต่อมานางเอกมาหาพระเอกปลุกเขาให้ตื่นจากฝันร้าย พระเอกจำกลิ่นดอกบัวและนิสัยพูดไม่หยุดของนางเอกได้ แต่เขาไม่กล้าเอ่ยปากว่าเขารู้ว่านางเป็นใคร จึงไล่นางเอก เพราะกลัวว่านางเอกจะได้รับอันตรายจากเขา และยังใส่กำไลถอยห่างให้นางเอกด้วย แต่นางเอกไม่ไป แถมยังป้อนขนมกุ้ยฮวาให้เขาอีก นางเอกบอกว่า ต่อให้เขากลายเป็นมารนางก็ไม่กลัว ทันใดนั้น พิษอัคคีในร่างพระเอกก็เริ่มกำเริบ พลังของมันมหาศาลมาก ซัดร่างนางเอกชนกับต้นไม้ ทำให้กำไลถอยห่างแตก นางเอกเห็นความทรมานที่พระเอกได้รับ นางร่ำไห้ออกมาวิ่งเข้าไปกอดเขา พระเอกบอกให้นางเอกปล่อย แต่นางเอกไม่ยอม นางขอรับความเจ็บปวดนี้ไปพร้อมกับเขา นางเอกกระอักเลือดออกมาเพราะพลังจากพิษอัคคีจนเมื่อพระเอกสลบทุกอย่างจึงเริ่มสงบนางเอกร่ำไห้พูดกับตัวเองว่านางจะช่วยเขาอย่างไรดีเวลาต่อมานางเอกกับหวีโม่ได้ลักลอบเข้าโรงแพทย์สวรรค์ด้วยกันกลางดึกเอาเต่าน้อยใส่ไว้ในโหลยาที่ฮ่องเต้จะประทานให้ราชามังกรเมื่อเห็นว่ามีแพทย์สวรรค์มาหวีโม่กับนางเอกจึงรีบไปหลบนางเอกได้ยินพวกเขาคุยกันว่าพิษอัคคีนั้นมีทางเดียวที่จะรักษาได้คือใช้หัวใจบัวสี่กลีบแต่การควักหัวใจออกมานั้นจะรู้สึกทรมานเจียนตายพลังเซียนถูกทำลายอย่างหนักดวงจิตอาจแตกดับได้พระเอกจึงได้ปฏิเสธวิธีนี้ได้ฟังนางเอกก็รู้วิธีที่จะรักษาพระเอกแล้ววันต่อมานางเอกไปหาพระเอกอีกครั้งแต่เขากลับใช้วิชากับนางไม่ให้เข้าใกล้เพื่อจะส่งยาให้พระเอกแล้วนางเอกต้องขุดดินให้เป็นทางเพื่อส่งยาให้เขาแต่ใครจะคิดว่านางจะขุดไปเจอจิตมารที่ถูกฝังหมื่นปีก่อนจิตมารออกมาเพ่นพ่านจะทำร้ายนางเอกพระเอกจึงปล่อยตนออกจากพันธนาการมาช่วยนางเอกจิตมารตนนั้นคือดาบเรื่อนหุนหนึ่งในดาบของเผ่าอสูรพระเอกกับนางเอกต่อสู้และหลบหลีกมันเมื่อเลือดของพระเอกเปื้อนดาบดาบเรื่อนหุนมันจำเขาได้ว่าพระเอกคือทายาทของเผ่าอสูรสถานะของพระเอกจึงถูกเปิดเผยต่อนางเอกพระเอกกล่อมให้มันสยบดาบเรื่อนหุนจึงยอมเป็นส่วนหนึ่งของเขาสัญลักษณ์บนหน้าผากพระเอกเปลี่ยนเป็นตราอสูรชุดจากสีขาวถูกย้อมกลายเป็นสีแดงนางเอกเริ่มเข้าใจว่าเหตุใดพระเอกถึงรักษากฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเพราะอดีตของเขาเป็นเช่นนี้นี่เองใบไม้ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เริ่มร่วงหล่นพระเอกจึงบอกว่าภายในห้าวันต้นไม้พวกนี้ก็จะเฉาตายไล่ให้นางเอกกลับไปในขณะนั้นพิษของพระเอกก็เริ่มกำเริบอีกครั้งแต่ไม่ได้สาหัสมากนักนางเอกเข้าไปประคองร่างพระเอกปรากฏว่าตัวของเขาร้อนเหมือนไฟนางจึงใช้มนต์สร้างที่พักชั่วคราวขึ้นก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ แปดถึงเก้า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า